เด็กสะอึกต้องทำอย่างไร ต้องดื่มน้ำไหม ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลสำหรับเด็กทารกถึงอายุ 6 เดือนนะคะ สาเหตุของการสะอึกนะคะ กล้ามเนื้อกระบังลมเนี่ยทำงานไม่สัมพันธ์กับการหายใจเข้าออกนะคะ กระเพาะอาหารเนี่ยขยายหลังจากที่กินนม ทำให้เกิดแรงดันที่กระบังลม ตรงรอยต่อของปอดกับช่องท้อง ทำให้กระบังลมหดตัวอย่างรวดเร็วในขณะหายใจออก จึงเกิดอาการสะอึก วิธีแก้ไขอาการสะอึกโดยไม่ต้องกินน้ำ 1. จับลูกเรอหลังจากกินนม ใช้ท่าพาดบ่า แล้วใช้มือลูบหลังของลูกเบาๆ 2. ให้ลูกนั่งลำตัวตรงแล้วใช้มือลูบหลังเบาๆ 3. ให้ดูดนมแม่ 4. หากกินนมผสมให้ดูดนมจากขวดนม อาการสะอึกจะหายเองหลังจากที่ลูกอายุ 4-5 เดือนค่ะ